รับพรรับพรรับพร ยะถาวาริวหาปุรา ปริปูเรนติสาครัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิจจตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนะระโสยถามณิโชติ ระโสยถาสัพพีติโยวิวัจจันตุสัพพโรโค นินัสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีทีฆายุโกภวะ อภิวาทนาสีลิสนิจัง วุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏานติ อายุวัต อายุวันโนสุขังภะลัง สัพพพุทธานุภาเวนะ สัพพธัมมานุภาเวนะ สัพพสังฆานุภาเวนะ พุทธรัตนังธัมมรัตนังสังฆรัตนัง ตินังรัตนานังอานุภาเวนะ จตุราสีติสหัสธรรมขันธานุภาเวนะ ปิตกตยานุภาเวนะชินสาวกานุภาเวนะ สัพเพเตโรคาสัพเพเตพยาสัพเพเตอันตรายาสัพเพเตอุปัตถวา สัพเพเตทุนนิมิตาสัพเพเตอวมังคลาวินัสสันตุ อายุวัฏกาธนวัฏกาสิริวัฏกา ยสวัฏกาภลวัฏกาวันวัฏกา สุขวัฏกาโหนตุสัพพทา ทุกขโรคพยาเวราโสกาสตุจุปัตถวาอเนกาอันตรายาปิวินัสสันตุจเตจะสา ชยสิทธิทานังลาภังโสติภากยัง สุขังพลังสิริอายุจวันโนจะ โหคังวุธิจยสวาสตวัสสาจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเตภวะตุสัพพมังคลังอาราขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะ สัพพธัมมานุภาเวนะ สัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสถีภาวันตุเต